วิธีการเปิดตู้เคที่ปันสุขนะครับ เริ่มต้นเรามาที่หน้าจอ หน้าจอหลักนะครับ แล้วก็มาแตะมุมขวาด้านบนตรงพื้นที่ว่างตรงนี้สักประมาณ สิบ วินาที มันก็จะให้ขึ้นใส่รหัสนะครับ เป็นรหัสที่เราตั้งไว้ว่าเราเป็นรหัสอะไรก็แล้วแต่ที่เราแจ้ง กดมาที่เปิดตู้แล้วก็ใส่รหัส แล้วก็กดยืนยัน หลังจากนั้นเรามันจะขึ้นข้อความเปิดตู้ได้นะครับ แล้วก็มาเปิดตู้ด้านข้างตรงนี้ แล้วก็เอากุญแจสีขาวนี้มาไขเปิดกุญแจข้างในนะครับ แล้วก็เปิดตู้ออกได้แล้ว หลังจากเราเปิดตู้ออกมาแล้ว เราก็จะมาหยิบกล่องที่ใส่ธนบัตรตัวนี้ออกมาเพื่อที่จะเก็บเงินที่อยู่ในกล่อง เราก็จะ หมุนน็อตตัวนี้ออกนะที่ยึดกล่องไว้ข้างใน แล้วก็สามารถที่จะยกกล่องออกมาได้ ก็หยิบเงินออกมา อ่าทีนี้ตอนที่เราจะปิดปิดตู้ เราก็เอาวางเอาอ่าถาดรองธนบัตรเก็บในช่องเดิม
นี่
แล้วก็นำสกรูตัวนี้ มาล็อก
เรียนดู
ไว้เหมือนเดิม
ดูของของที่มึงจะไปชกมึงแบบสีเหลืองอะไร
อ่านี่ฮะหลังจากล็อกเสร็จแล้วมันก็ขยับไม่ได้ แล้วก็ทำการปิดตู้
Yeah.
แล้วก็เราจะมาล็อกกุญแจข้างในตรงนี้ที่มันล็อกตู้อยู่นะครับ แล้วก็ปิดฝาล็อกด้านนอกออก โอเค แล้วเรา